สวัสดีครับผมอ้าวได้รถที่สี่แล้วพี่น้องเอ้ย ขนาดขุดตอนเช้ามาก็ได้ ได้รถได้สี่รถนี้แล้วพี่น้อง มื้อนี้คือคาดว่าสิได้หารถอยู่พี่น้อง หาหรือหกรถพุ่นหูเนี่ยพี่น้องเอ้ยเพราะคนงานหลายพี่น้อง ขึ้นมันบ่พอ30 นาทีพี่น้องเต็มรถอีกแล้ว พุ่นน่ะพูนจ้างๆอยู่พี่น้องปะ เบิ่ง แต่งข้างแต่งข้าง น้องจอยขึ้นไปเลยน่ะ ขึ้นไปหาแตง เฮ้อบ่ต้องขึ้นไปก็ได้วะ
เดี๋ยวจะพาไป
จะฟ้าวเสีย หัวเบิ่งเอาพี่น้องเอ้ย เบิ่งหัวมันรถพี่น้องหัวเบิ่งแน่ จากที่ให้ผมว่ายังไงพี่น้องเบิ่งหัวมัน หัว เพิ่นหักใส่เข่งล่ะ น้อง เบิ่ง
ปลาข้าวกอกมันเอาไปบ่เบิด
เบิ่งหัวมันบ่เบิดแล้ว มันเต็มแล้ว เบิ่งพี่น้อง ปาด เบิ่งพี่น้องมันก็มีแต่หัวใหญ่ๆหัวหนักๆแต่ว่าไปขายบ่ได้หลายพี่น้องเอ้ย ถ้า
มันลง
ราคาก็บ่ได้
เดือนมกราน่ะเขาได้3 บาท 45เนี่ย
เบิ่ง
ได้เที่ยวละ7,000
ได้35 ตังค์แต่เบิดจนแล้วเจ้าอ่ะ
ได้45
ได้เงิน5,000กว่าบ่นักการ
ได้เที่ยวละ7,000กว่าแหม เขาขายไปหั่น
อันนั้นมันเฮามันได้แค่ตันกว่านึงเนาะตันเก้า2 ตัน2 ตันเจ้าก็ได้เงินเกือบ7,000เนาะ อันนี้ยัง2 ตันกว่า2 ตันกว่าบ่ได้ไหม
ได้เที่ยวละ5,000กว่าบ่น่ะ
5,600 5,800เบิ่งพี่น้องเอ้ยเบิ่งมัน มีแต่หัวใหญ่ๆหัวหนักๆพี่น้องเอ้ยเบิ่งเอาพี่น้องว่า
ราคา
เต็มเข่งพลูพี่ลี่
บ่ปีกไก่หล่ามันก็ลดราคาบัดนี้ปีนี้มันลดโพด
รถคัก
ลดเร็วคักโพด
เบิ่งหัวใหญ่หัวยาวพี่น้องเอ้ย
ทั้งบ้านเฮามันซื้อหน่อยล้าน
มันมีหน่อยล้านให้ว่า
เต็มแล้วพี่น้อง
หน่อยหารก็มาขายมาซื้อวัดป่าก็ซื้อเนาะ
เอายกให้กันพี่น้องบัดนี้นะเอาจะยกให้กันเต็มแล้ว สี่เข่งนี่ก็พอเนี่ย เนาะ ลอง พอ คุณน่ะเบิ่งมีแต่หัวใหญ่ๆ เบิ่ง พี่น้องเอ้ย
2 3 4 5
เอาเบิ่งฟังทั้งคุณแน่พี่น้องเอ้ยเบิ่งกล่องมันรถพอพี่น้อง เบิ่งกล่องมันสงกรานต์รักเกษตรโอ้ย สะอ่อนหัวมันพี่น้องเอ้ย1 ไร่หวานเกียร์2 กระสอบพี่น้องเบิ่งเอา หัวเบิ่งกล่องมัน สุดยอดบ่พี่น้องหัวเบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย เบิ่งกล่องมันเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวผมที่ขยายมาให้ใกล้ๆจักหน่อย หัวพี่น้องเบิ่ง หัวเบิ่งเอา หัวพี่น้องเบิ่ง มีแต่หัวมันเลยพี่น้อง พุ่นน่ะ สุดหูสุดตาแท้ๆเด้อพี่น้องความยาวหัวยังเหลืออีกบักยาวหนึ่งหัวพี่น้อง โอ้ย เบิ่งเอา ว่า เบิ่งเอาน้อง เบิ่ง เอาจนพุ้นพี่น้อง ว่า จนยัดแอดเตะ น้องเบิ่งเอาเด้อ ว่า เบิ่งมันก็มีแต่หัวใหญ่ๆ เบิ่งคนงาน ว่า เบิ่ง โอ้ย เบิ่งกองมันพี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ เบิ่งกองมัน
แล่นไปขายพี่ได้สองตันสี่พุ้นนี่ก่อน
เบิ่งกองมันพี่น้อง ว่า ยาวสุดหูสุดตา ว่าพี่น้อง ว่าไกลๆ ว่า เบิ่งเอาโลดนะ อันนี้ผมขยายคลิปมาให้เบิ่งใกล้ๆ ได้นะพี่น้อง เบิ่งเอา เบิ่งเอา เปิด เป็นตาสะออนครับ มันสงกรานต์รักเกษตรนี่เป็นตาสะออนพี่น้องเอ้ย หัวมันน่ะ ลำก็บ่ค่อยงามปานใด ก็ยังหัวใหญ่เสมอไปเบิดแม่พี่น้องว่า
บ่มีน้ำแล้วตัวนี้
สุดสเกียร์ โอ้ สุดยอด สุดยอดพี่น้อง ไป มื้อนี้ก็ทั้งขุดยามมื้อเช้า ขุดแล้ว 4 โมงเช้าก็มาเอาไปขาย ก็สิได้สี่เที่ยวแล้วพี่น้องเอ้ยเนี่ย คิดว่าสิได้หกเที่ยวอยู่พี่น้อง เบิ่งเอา นี่ ได้เที่ยวที่สี่แล้ว พุ้นน่ะ เบิ่ง คนงานหลายพี่น้องมื้อเนี่ย คนงาน 12 คน
ตัวนี้ตกใจยาวพุ้นน่ะ
พุ้นน่ะ
หกเที่ยว
เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ เอา คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก็ได้แล้วเด้อ สวัสดีครับผม